ครับผม
ค่ะ อันงวดที่แล้วเนาะเพิ่นให้มา67เนาะพ่อพร
ไม่ได้กลับหัวสองงวดแล้ว
<laughs> บ่ได้กลับหัว
ไม่ได้ครับหัวสองงวดแล้ว6เป็น9
ค่ะ
9เป็น6โอ้ยจะจังไดเนาะ
โอ้ค่ะเสียดายเนาะพ่อเนาะ
<chuckles> ครับ
<laughs>
อืม
ค่ะ
ไม่เป็นไรงวดนี้เดี๋ยวแก้ตัวใหม่เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ได้
ครับงวดนี้เอาสามตัวไปเลยนะครับ
กลับหัวให้พร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
สามตัวเลยงวดนี้
ปากกาให้หน่อย
ครับแต่ว่าสำหรับ FC ที่ ก็เห็นมีคนคอมเมนต์มาอยู่บอกว่าให้ตามพ่อพรให้หน่อย
ครับขอกับมีเวลาดูลูก
แสดงว่า FC ครับ ก็มี
โอ้ยอยากให้ตรงๆอยากให้ถูกเนี่ยมันยังไงมันยังบ่ถูกเนาะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ ลืมกลับหัวเนาะพ่อเนาะ
อืม
เสียดาย
ครับ งวดนี้ก็ต้องกลับหัวไว้ด้วยนะพ่อเนาะ
ค่ะ
มันมีตัวกลับหัว ไม่มีไหมลูกมีไหมพ่อได้จัดที่ 9มี
มี
มีเก้าค่ะพ่อ
9 987 เนาะ
ค่ะ จ้ะ
สามตัวพอมาตัวนี้แหละ987มันจะออกวะ
ครับ
อืม987
358มัดทั้งสองชุดนั่นแหละเลขสามตัว
ค่ะ358
358 987
ค่ะ
ครับ
มันเป็นเลขขยันเนาะเป็นเลขขยันมาก แต่พ่อก็ฝันว่า เหมือนกับพ่อเอ๊ะพ่อปกติพ่อจะเขียนเลขพ่อจะบอก ที่บอกปากกาสีแดงวงเนาะ พ่อจะใส่วงนี่พ่อจะใส่ปากกาสีน้ำเงิน วันนี้พ่อฝันว่าพ่อเขียนเลข79ไว้
ค่ะ
ในฝันนะลูก
ค่ะ
ครับ
ฝันคือเอาเป็นตัวสีน้ำเงินแต่พ่อปากกาสีแดงวงไว้ หรือว่าแม่นพ่อบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น
อืม
ในฝันนั่นเอ๊ะคือบ่เคยวงแบบนี้นะ
ค่ะ
พ่อสงสัยว่าหวย79มันจะออกอย่างนี้
อ๋อครับ
อาจจะมาอีกเนาะค่ะพ่อ
แม่นลูกแม่นมันน่าสงสัยลูก
ค่ะ หรือบ่กะพ่อกะ ระวังเลข6นำแหน่เด้อค่ะพ่อ
ได้ลูก
67ค่ะพ่อจั่งซี้นะ
เออ
เนาะ6 7ก็ใกล้ใกล้กันนะลูกใกล้กัน
ค่ะ
ครับ
แล้วในสูตรมันก็มี6อยู่เลยนะพอว่ามัน6มันน้ำหนักมันหน่อยพอก็เลยบ่ให้ไป
อืม
อืมครับ
ค่ะ
อาจบ่เนี่ยลูกบ่เนี่ยคิดไว้
ค่ะ
ให้ระวัง7 9น้ำเนี่ย
ค่ะตัวเก่าเนาะ
ไปกันนะแม่ลูกแม่น มันก็มีทั้งหมดไปก็ให้ไป3หางเนาะ
ค่ะ
35แล้วก็58แล้วก็ กับตัวไหนเนี่ย
อันสองตัวมี 35กับ79ค่ะพ่อกับ85
79บ่ลูก สามหางเนาะลูก
ค่ะสามหาง
จ้าจ้าจ้าเนี่ยตัว79พ่อสงสัย ในฝันน่ะบ่เคยเห็นแบบนี้นะมันคือเอาปากกาสีแดงวงไว้เนาะ
อืมค่ะ
แต่ตัวเขียนเลขเป็น สีน้ำเงิน แต่พ่อบ่เคยเห็นแบบนั้นนะ ปกติแล้วพ่อจะบ่เขียนแบบนั้นเอ๊ะเป็นเจ้าของเขียนหรือบ่แม่นในฝันก็ยังงงอยู่
ค่ะ
หรือว่า79จะออกอีก
อืมครับ
อืม ฝัน ฝันเป็นตัวเลยเนาะพ่อ
แม่นลูกแม่นงวดที่แล้วพ่อก็ฝันเห็น79เนาะเพราะว่ามันออกแล้ว
ค่ะ
พ่อก็บ่เอาเห็นฝันเห็นเจ้า79นี่โตสีแดงนี่ละ
โอ้ครับ
มาบอกให้เพื่อนฟังมันไปซื้อ
อืมเสียดายเนาะค่ะพ่อ
ครับ อา
ไปพอดีพ่อไปกรุงเทพพ่อก็เลยว่าให้แม่บ้านต้องไปหาลอตเตอรี่มาได้ประมาณจัก10 ใบนี่ละ
<laughs> อ๋อ
79
ค่ะ
จะได้79 12 ใบมั้ง มันไปหาเอาวงใดวะมันรู้จักคนหลายเนาะมันก็ไป ได้มา
เป็นฝันโค้งสุดท้ายจั่งซี้บ่ค่ะพ่อ
แม่นลูกแม่นแม่นแม่นผมทำนี่เขาจะมีสปอฝันอีกจำพอจะไล่ไปหรือ
อ๋อ
ถ้าลูกทั้งสองได้ไล่สดหรือพ่ออาจจะพอเปิดพอจะให้ในช่วงนั้นก็ได้
ค่ะ
อ๋อครับ
ในช่วงหนูไล่สดนะลูก
เดี๋ยว ค่ะ
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวตามความฝันพ่ออีกเนาะโค้งสุดท้าย
แม่นครับแม่น
ค่ะ
เอาลองแต่เลขพอมากันคือ58
58
นะ
อืม
58นี่คือพอฝันพอหวยออกปุ๊บ มือที่สองพอฝันว่าพอได้ถือปืน ได้จับปืนยาวเนาะ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
แบบว่าปืนมือปืนนี่ก็คือจังได้แปดกับจังแปดนี่ก็คือมาละ
ค่ะ
ครับ
พอในสูตรพอมันก็มีแปดนี่ก็จะออก58มือกับห้า
มื้อก็หา
ขันบ่หาก็คือหนึ่งกับหนึ่งก็สิ18ถ้าหากับ58แค่นั้นแหละลูก บัดนี้มัน มีอยู่ในสูตรนะเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันมีอยู่ในสูตรที่พอเฮ็ดไว้แล้วที่58 3 3 5แต่หานี่ก็มีโอกาสหลายอยู่หมดนี่อาจจะมาสามตัวก็ได้ลูก
อ๋อครับ
ค่ะพ่อ แต่ว่าอัน
358
18เอาบ่ค่ะพ่อ
18ติดไว้น้ำก็ได้ลูกติดไว้ถ้าเพิ่นมักเนาะ
ติดไว้ ค่ะ
58 18ตอนนี้ตำในพอเบิ่งในตำราฝันนั่นเห็นแม่เพิ่นพอเราแม่เพิ่นฟังเพิ่นไปหาซื้อลอตเตอรี่18ไว้ได้หลายใบอยู่
18 อ๋อครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะปืนมันปืนยาวเนาะเพิ่นว่ามันเป็นหนึ่งซั่น
ครับ
แต่พ่อนั่นมัดมือก็คือหา
ค่ะ
อืม
ปืนกับแปดพ่อเลยว่า58
อ๋อมักบ่คือกันเนาะผู้หนึ่งมัก58
แม่นครับ
ค่ะ
พ่อมัก58แต่แม่เพิ่นมัก18
ค่ะ
แต่แม่เพิ่นบางทีเป็นโซ่ของเพิ่นขนาดพ่อว่ามัก79เพิ่นก็ยังมัก79เพิ่นก็ยังได้
<chuckles> ค่ะ
20,000 กว่าบาทเนาะเพิ่นได้ลอตเตอ
โอ้
โอ
รี่
ครับ
ดวงดีเนาะ
เออ
นะ
ค่ะ
คุณพ่อให้มาแต่67แต่คุณแม่ชอบ79
อืมเพิ่นไปกลับเอาเลขเก้า
ใช่
เออ ครับ
<chuckles>
วันนี้พ่อบอกว่าพ่อได้ถือปืนพ่อว่าบ่แม่นปืนยาวเพิ่นต้องเป็นหนึ่งว่าซั่นแต่พ่อว่าปืนอันมือพ่อมันหาแม่นว่าปืนกับแปดเป็นแม่มันบอกว่าปืนกับบอกเดียวก็เป็นหนึ่งเถียงกัน
ค่ะ อืม
จนว่าไปฮอดกรุงเทพฯพุ่นล่ะ
ค่ะ
<chuckles> ครับ
ครับคุณพ่อไปส่งเพิ่นไปส่งไปอยู่ไปหาลูกไปเลยอะ
<chuckles>
ไปอยู่เป็นหมู่ลูก
ค่ะ ก็เลย
อืม
เอาลงไว้นำดีกว่าเนาะ18เนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้ามีสี่หางก็แล้วลูก
ครับ
ค่ะมีสี่หางค่ะพ่อ
จ้าสามตัวนั่นก็คือ กัดนิดไว้นิดน้อย เพื่อมันออกสามตัวเนาะ 987
ค่ะ
ครับ
สามตัวบน
ครับ อืม พ่อเน้นที่สุดเป็น987เนาะพ่อเนาะ
ใช่ลูก38หวยสามตัว
ครับ
กับพอมาทั้งสองตัวมาสามตัวพอมาทั้งสองชุดนั่นแหละ
ครับ
อืมค่ะ
ที่ด้วยยังละเล็กน้อยครับ FC ขั้นไหนเพิ่นชอบเพิ่นก็เล่นไป
ครับ
ค่ะ
พ่อก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะ
แม่นค่ะพ่อเป็นแค่แนวทาง
ครับ
คือเฮ็ดสูตรได้แบบใดก็
เนาะค่ะเนาะ
ถ้าเฮ็ดสูตรได้แบบใดก็ให้แบบนั้น
ครับ
ค่ะ
มีแต่งวดที่แล้วว่า7จังหวัด76นี่พ่อเพิ่นพอให้ไผก็ให้76 7เพิ่นก็พากันไปกลับเอา
ครับ
แต่พอแล้วบ่ได้หยังนี่ล่ะ <laughs> งวดที่แล้ว
ครับ
<chuckles> มีแต่แม่ได้บ่ค่ะ
มีแต่แม่ได้มีแต่แม่ได้เพิ่นมัก7
อืม
7
ครับ
เราไปกลับหัวเอา
9เพิ่นก็เลยไปหา 79
อืมสังเกตเลขของพ่อนี่ต้องกลับหัวเนาะ
ค่ะ
ใช่ลูกแต่ในสูตรมันบ่แม่นเลขฝันเนาะ
สองงวด ค่ะ
ครับ
เก้าคือเก้าหกก็คือหกอยู่แล้ว แต่บางนี้เป็นน้ำดวงของเพิ่นที่ว่าเพิ่นเห็นหกอาจจะเป็นเก้าเพิ่นก็เป็นดวงของเพิ่นไป
อืม ค่ะ
ครับ
จะเป็นเลขฝันแน่นอนแล้วมันอาจหกอาจจะเป็นเก้าก็ได้ แต่พ่อคือพ่อติดใจก็คือเลข79งวดนี้แหละว่าเอ๊ะปกติพ่อบ่เคยวงเอาปากกาสีแดงวงเลข
ค่ะ อืม
ครับ
มันอาจจะว่าหรือหวยจะออกตัวนี้คือ
ค่ะ
อืม
79ข้างล่างอะเนาะ
หรือว่าก็มาตัวเก่าก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ เออ เลขออกไม่ตรงวัน
จ้าแม่นลูกแม่น
มันออกวันที่สองพร้อม
มันเอาแน่นอนบ่ได้ดอกมันเคยออก83มันยังออก38
ครับ
อืม
06ก็ออก06คือเก่าแม่
ค่ะ <chuckles> ตัวเก่าก็มีโอกาสมาคือกันนะคะ
แม่ลูกแม่
ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับผมพ่อพรเนาะสำหรับแนวทาง
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อ
ครับลูกครับ
ค่ะ
แนวทางพ่อพรขอนแก่นนะครับผมแนวทางประจำงวดวันที่2นะครับผม2567นะครับผม ครับก็เสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ